สวัสดีครับกับ Zero Story ผมวันนี้ผมมาบอกเปิดช่วงใหม่ช่วงปริศนาพาเพลินนะผมจะเป็นปริศนาหรือเรื่องราวเกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับชีวิตจริงเลยพวกนี้ ก็จะเป็นเพื่อแบบเป็นพวกปริศนาไม่เชิงปริศนาบางครั้งก็เป็นเรื่องเล่าอย่างเงี้ย ก็เป็นแก้เครียดพาเพลินนะช่วงนี้อาจจะมาเอาปริศนาหรือเรื่องอะไรมาสัก 2-3 อันนะแต่ครั้งนี้ขอแค่2อันก่อนนะผมว่าเตรียมมาแค่2อัน ก็สำหรับปริศนาอันแรกผมก็คือปริศนาการ์ดจอนะ ผมคิดว่า คนที่ซับผมนี่เคยจะคิดอยู่บ้างหรือไม่ก็คือไม่เคยเนี่ยก็ทำไมการ์ดจอเราเล่นเกมไม่ได้อะแต่แล้วทำไมเราดูเกมที่เขาเล่นได้อย่างเช่น GTA ภาค 5 Call of Duty Warfare มั่งหรือ เกมอะไรอีกอะ ไอ้ Watch Dogs เนี้ย เราเล่นไม่ได้ แต่เราสามารถดูเขาเล่นได้ในคอม ผมว่าคำตอบของเรื่องนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขา render คลิปมาหรือเปล่าหรืออะไรนิ้วผมก็เคยถามมาตินทาโร่คุณตินทาโร่เขาก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันนะแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นที่ render คลิปนะ หรือก็ยังไม่ได้หาคำตอบทางเน็ตนะเดี๋ยวจะลองเช็คดูอีกทีก็ยังไม่มั่นใจ ส่วนอย่างที่2นะเกี่ยวกับความฝันหรือความนึกคิดสมองเราเนี่ย คนเราไม่สามารถจินตนาการหน้าคนออกมาเองได้ ไม่เชื่อคุณลองจินตนาการหน้าคนนี้ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้อ่ะตัวเนี้ย คุณลองอันเนี้ยแล้วคุณคิดว่าเพื่อนของคุณคนไหนหน้าเหมือนสุดคุณลองเอาใส่สีผมเข้าไปแล้วคุณเปลี่ยนหน้าตาคุณจะคิดว่าคุณเปลี่ยนไม่ได้ เหมือนในฝันเราอย่างเงี้ยฝันเราเวลาเราฝันเงี้ย มันจะบอกอย่างชัดเลยว่าคนที่เราเจอในฝันคือคนที่เราเคยเจอมาแล้วอันนี้ข้อมูลก็ผมเอามาจากเว็บหนึ่งนะ ไปอ่านเจอในเฟซไงผมก็คิดว่า หลายคนคงจะอ่านไปแล้วแหละก็คนเราไม่สามารถจินตนาการหน้าตาได้จากในฝันนะไม่สามารถจินตนาการหน้าขึ้นมาเองได้ถึงจะให้ตอนนี้คิดอยู่ให้ผมคิดขึ้นมาเนี่ยไอ้รูปเมื่อกี้ที่ผมให้ไปดูไปรูปเนี้ย ผมคิดอยู่เนี่ยผมก็คิดไม่ได้เพราะจินตนาการไม่ออกเอาเพื่อนที่หน้าตาคล้ายสุดก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสีผมก็มันสมองเราไม่ได้ทำงานได้อย่างนั้นนะ ก็เดี๋ยวส่วนในฝันเนี้ยที่เรานอนอย่างเงี้ย แล้วก็ทุกคนที่เจอในฝันก็คือคนที่เราเคยเจอในชีวิตจริงมาแล้วมันจะผ่านแค่ชั่วพริบตาเดียวหรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่เนื่องจากสมองเราจดจำได้แต่เราไม่สามารถจำได้ทำนองนี้ครับ ก็มันเป็นช่วงปริศนาพาเพลินนะอันนี้ก็เป็นเกริ่นคร่าวๆนะผมเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาสัก3เรื่องนะผม ก็คราวหน้าก็จะเป็นเรื่อง X-Men นะเป็นหนังเดี๋ยวผมจะลองไปหาข้อมูลรวบรวมดูก่อนเพราะตอนนี้ก็รวบรวมได้ส่วนนึงแล้วแต่ยังไม่มั่นใจแน่นพอนะผมก็สำหรับวิดีโอนี้ผมเป็นปริศนาพาเพลินนะก็ขอจบช่วงก่อนนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ